โอ้เรียบร้อยเลยครับผมโอ้ยล็อกระเบิดเลยครับเป็นต่ออยู่ดีๆครับที่ในซ้าย ยันครับตอนนี้หมอแดงหมอน้ำมันตอนนี้ ครับเพชรชลธารโอ้ยต้องเดินครับฝ่ายน้ำมัน โอ้ยเอาละครับ เอาละครับฝ่ายแดงได้เปรียบ2-1ครับตอนนี้ เอาครับชิงดำแน่นอนสมดี
แดงลงล่าง
ลงแรกอีกแล้วโอ้ยไปลงเอวครับ เสมอแดงอย่างเดียวตอนนี้ไปลงเอวครับฝ่ายแดงเสียหลักเลยครับแต่ซ้ายโอ้ยเอ้า หมดยกที่สี่เอาสนุกกันตอนนี้ชิงดำเลยครับผม ราคาอยู่แดงแน่นอนครับ เอาละครับชิงดำเลยครับผม เอาละครับปล่อยตัวยกที่5ตอนนี้ฝ่ายแดงได้เปรียบ7-4ครับชิงดำเลยครับฝ่ายแดงเจ้าภูทอกน้ำเงินนี่เชี่ยวเพชรชลธารครับคู่ที่3คู่รองน้องคู่เอกสนามมวยรังสิตวันนี้โอ้ย โอ้ยเอาละครับเพชรชลธาร ฝ่ายแดงได้เปรียบ2ช่วงตัวตอนนี้ ลุยแหลกครับเจ้าเพชรชลธาร โอ้ยเรียบร้อยเลยครับผมโอ้ยล็อกระเบิดเลยครับเป็นต่ออยู่ดีๆครับทีเดียวล่วงเลยครับโอ้ยเจ้าเพชรชลธารโอ้อุดอุดรไฟเตอร์มวยไทยต่อยหมัดตรงครับเมธีหมัดตรงส่งเจ้าภูทอกรับกลางอากาศที่มุมนักข่าวครับยกที่5ครับผม เวลาแค่20วินาทีเท่านั้นเองนะครับผมโอ้ยเรียบร้อยเลยครับ เป็นว่ายับเจ้าเพชรชลธารชนะน็อกไปในยกที่5ครับผมสวัสดีครับ